วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากที่ให้ผมได้มีโอกาสมา แชร์แนวคิดเกี่ยวกับเรื่อง คุณค่าแห่งชีวิต ซึ่งเป็นแนวคิดที่ถือว่าเป็นการตกผลึก ของชีวิตของคนคนหนึ่งที่ มีอายุมาถึง หกสิบสาม ปีนะครับ เรื่องของคุณค่าแห่งชีวิตผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับทุกคนนะครับ แต่ในมุมมองของผมเองก็มีมุมมองที่อาจจะเป็นประโยชน์กับ ผู้ฟัง บ้างนะครับถึงได้คิดว่าอยากจะเอาเรื่องนี้มาแชร์ให้ ให้ฟังนะครับ จริงๆตั้งแต่ตอนผมเด็กๆนะครับก็มีชีวิตที่ค่อนข้าง ดีพอสมควรคุณพ่อคุณแม่ก็ พาเข้าวัดได้มีโอกาสศึกษาธรรมะเพราะฉะนั้นก็เลยได้มีโอกาสศึกษาทั้งทางโลกทางธรรมตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ได้มีโอกาสเจออาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่อยู่ชลบุรี นะครับชื่อท่านอาจารย์สู ตอนที่เด็กๆท่านก็ให้แนวคิดผมเกี่ยวกับชีวิต เพราะตอนนั้นผมเองก็ค่อนข้างเป็นคนที่มีความ คิดว่าชีวิต ที่เราต้องการน่าจะเป็นเรื่องของความสำเร็จ มองเรื่องของความสำเร็จเป็นเป้าหมายของชีวิต อยากจะมีความสำเร็จในชีวิตแล้วก็มี คนที่เป็น โรลโมเดล อยู่ในใจหลายคนนะครับตอนนั้นก็ชอบทางด้านวิทยาศาสตร์ก็ มองว่าไอน์สไตน์ก็เป็น role model คนหนึ่งที่นำความเจริญ นำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาสู่โลกและทำให้โลกเปลี่ยนแปลง มองพระพุทธเจ้าเป็น role model คนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงโลก มองในเรื่องมองในหลวง รัชกาลที่ห้ารัชกาลที่เก้าเป็นผู้ที่นำสิ่งดีๆมาสู่ประเทศแล้วก็มาสู่ประชาชน ก็มองว่าความสำเร็จ ในชีวิตของเราก็น่าจะ ทำอะไร ให้กับตัวเองแล้วก็กับให้กับสังคมให้กับประเทศน่าจะเป็นความสำเร็จที่ดี นะครับไหนๆเกิดมาแล้ว พอได้มีโอกาสไปเจอท่านอาจารย์สูท่านก็ ให้แนวคิดนะครับ สองสามเรื่องหลายเรื่องแต่ผมก็อยากจะมาแชร์สักสองสามเรื่องท่านก็บอกว่าคนเราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันจะต้องมีปัจจัยอยู่สามอย่างนะ ก็คือตัวเองช่วยคนอื่นช่วยแล้วก็ฟ้าช่วย ซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้เข้าใจอะไรมากนะครับ แต่ก็จำมาว่าสุดท้ายถ้าเราจะประสบความสำเร็จได้ ตัวเราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้เข้มแข็งซะก่อน แล้วก็ คงจะต้องอาศัยคนอื่นช่วยด้วย เพราะเราคนเดียวอาจจะไม่สำเร็จ แล้วก็อาจจะต้องมีโอกาสที่ดีด้วยนะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์ก็ให้แนวคิดต่อไปว่า ให้ลองคิดดูซิว่าชีวิตเราเนี่ยเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเด็กๆศึกษาเล่าเรียนจบการศึกษา อายุยี่สิบกว่าจนถึงสามสิบ แล้วก็ไปทำงาน พอทำงานถึงอายุหกสิบก็เกษียณ เกษียณแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว แล้วก็ตาย ถามว่าอันนี้คือชีวิตที่เราต้องการหรือเปล่า คุณค่าของชีวิตเราอยู่ตรงไหน เรามีเป้าหมายอะไร ท่านก็ให้ข้อคิดไว้ว่า เออลองเอาไปเป็นการบ้านดู แต่จากนั้นมาก็ได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยนะครับ พอเรียนในมหาวิทยาลัยก็ได้ ไป ฟังบทกวีบทหนึ่งของท่านวิทยากรเชียงกูล ที่พูดว่า ฉันเยาว์ฉันเขลาฉันทึ่งฉันจึงมาหาความหมาย ฉันหวังเก็บอะไรไปมากมาย สุดท้ายให้กระดาษฉันแผ่นเดียว ตอนนั้นก็ คิดอยู่นะครับว่าเราจะ หาความหมายอะไรจากการเรียนการศึกษา แต่ตอนนั้นเนื่องจากเป็นเด็กหรือยังเป็นวัยรุ่นก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็ หวังที่จะเรียนให้จบเร็วๆ แล้วก็ทำทำงานนะครับ แต่ก็ยัง คิดโจทย์ที่ท่านอาจารย์ให้มาอยู่ตลอดว่าชีวิตนี้เราเกิดมาเพื่ออะไร แล้วเราจะทำอะไร ความหมายในชีวิตของเราคืออะไรนะครับ จากการที่ได้จบการศึกษามาก็ไปทำงานนะครับหลายที่นะครับ ที่ปูนซีเมนต์ไทย ปูนซีเมนต์นครหลวงนะครับ จนสุดท้ายมา เกษียณก่อนอายุที่ปูนซีเมนต์นครหลวงนะครับ แต่ตอนก่อนที่จะเกษียณก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมได้ตกผลึกในเรื่องของชีวิตและคุณค่าแห่งชีวิตนะครับ ที่อยากจะมาแชร์นะครับ ในช่วง สี่ห้า ปีสุดท้ายที่ผมอยู่ปูนซีเมนต์นครหลวง ผมทำงานทางด้านโลจิสติกส์ นะครับ แล้วก็เป็น ได้ศึกษา ทางด้านโลจิสติกส์แล้วก็เป็นผู้บรรยายในเรื่องโลจิสติกส์หลายแห่งนะครับ แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมจนเข้าใจในเรื่องของโลจิสติกส์แล้วก็เรื่องของการบริหารโซ่อุปทาน แล้วก็สุดท้ายได้มาศึกษาเรื่องการบริหารโซ่คุณค่าหรือ value chain ก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของคุณค่ามากขึ้น เพราะมันตรงกับโจทย์ที่เราเคยได้รับมานะครับว่าให้หาคุณค่าของชีวิต แล้วพอมาทำงานทางด้านโลจิสติกส์แล้วก็ได้เรียนทางด้าน value chain management ก็รู้สึกว่าเออมัน เอ่อตอบโจทย์อะไรบางอย่างเราได้ ว่าสุดท้ายการทำงาน หรือการบริหารงานในองค์กรเราต้อง แสวงหาคุณค่าเพิ่มให้กับองค์กรทำอย่างไรให้องค์กรมีคุณค่าเพิ่มขึ้นจะใช้ด้วยกระบวนการอะไรก็ตามนะครับเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับ การจัดการทั้งหลายแต่สุดท้ายมันก็คือเรื่องของการ สร้างคุณค่าเพิ่มให้กับกิจกรรมที่เราทำหรือกิจกรรมที่เราบริหาร และอะไรล่ะคือคุณค่าที่เราหานะครับอันนั้นก็เป็นประสบการณ์หรือความรู้ ที่เราได้ในช่วงที่เรียน ที่ทำงานอยู่ในช่วงสุดท้าย มองหาในเรื่องของคุณค่า แล้วในช่วง สี่ห้า ปีสุดท้ายผมก็ได้มีโอกาสไปอินเดียไปสังเวชนียสถาน นะครับแล้วสุดท้ายก็ได้ไปบวชที่อินเดียสามครั้งนะครับได้ศึกษาธรรมเพิ่มเติมจากที่เราได้ศึกษามา ตอนเด็กๆนะครับ จากการที่ได้ไป ทำทำงานทางด้านการบริหารในระดับสูงแล้วก็ได้ศึกษาธรรม สุดท้ายก็เลยมองว่าในเรื่องของ การบริหารงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตะวันออกหรือตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรม มันก็คือเส้นทางของการเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตนั่นเองแต่ว่าเป็นคุณค่า ในทางโลกและคุณค่าในทางธรรมนะครับสุดท้ายผมก็เลยได้ตกผลึกว่า เรื่องของชีวิตนะครับ ชีวิตของ ทั้งหลายในจักรวาลนี้ มันมีชีวิตมากมายที่เกิดขึ้นนะครับมีทั้งชีวิตที่ตั้งแต่พืชสัตว์แล้วก็มนุษย์ แล้วชีวิตอะไรเป็นชีวิตที่มีความหมายมากที่สุดเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นชีวิตที่น่าจะมีความหมายมากที่สุดกับ สิ่งมากกว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหลายนะครับ แล้วก็คิดย้อนต่อไป ว่าอะไรทำให้มนุษย์วิวัฒนาการมาถึงทุกวันนี้ จากมนุษย์ในอดีตที่เป็นหลายแสนปีมาแล้วนะครับที่วิวัฒนาการมาจาก อาจจะวิวัฒนาการมาจากลิงมนุษย์ มนุษย์วานรหรือว่ามนุษย์ถ้ำจนมาจนเป็นมนุษย์ยุคประวัติศาสตร์มนุษย์ยุคโลหะ มนุษย์ยุคที่มีวิวัฒนาการตั้งแต่การไปวัดอุตสาหกรรมยุคที่หนึ่งยุคที่สองยุคที่สามแล้วตอนนี้ก็กำลังจะมาเข้าสู่ยุคที่สี่ นะครับ อะไร ที่ทำให้มนุษย์วิวัฒนาการมาถึงทุกวันนี้ และอะไรล่ะที่จะทำให้ มนุษย์วิวัฒนาการต่อไปอีกห้าร้อยปีพันปีข้างหน้ามนุษย์เราจะวิวัฒนาการอะไรต่อไปข้างหน้า วิทยาศาสตร์หรือความรู้ในยุคปัจจุบันนี้มีคำตอบตรงนี้ไหม ว่าชีวิตของมนุษย์ที่เราเกิดมาเนี่ย เราวิวัฒนาการมาด้วยอะไรแล้วเป้าหมายสุดท้ายของการวิวัฒนาการของมนุษย์จะไปสู่อะไร นะครับแล้ว เราเองเกิดมาในยุคนี้ที่เป็นยุคที่กำลังจะมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคที่สี่ที่เรียกว่า Digital Disruption จะมีการปรับเปลี่ยน อย่างขนาดใหญ่ ในด้านการเมืองธุรกิจการเงินเศรษฐกิจสังคมและธุรกิจมากมาย ที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปด้วยระบบดิจิทัล แล้วมนุษย์เองที่เรา ได้เกิดมาในยุคนี้ตัวเราที่ได้เกิดมาในยุคนี้ เราจะทำอะไรบ้างเพื่อที่จะเตรียมพร้อมที่จะให้รุ่นลูกรุ่นหลานของเราต่อไปวิวัฒนาการ ต่อไปได้ อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ผมมานั่งนึกดูว่า เออ มันมีคำตอบอยู่บ้างไหม สุดท้ายก็ได้คำตอบกับตัวเองนะครับจากการที่ผมได้ศึกษาทั้งทางด้านการบริหารจัดการแล้วก็ศึกษาจากคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ ผมว่าคำตอบที่ผม ตกผลึก ก็คือว่า ชีวิตของมนุษย์หรือชีวิตของสิ่งมีชีวิตทั้งหลายในโลกนี้ ที่มีวิวัฒนาการมาและอะไรที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจาก สัตว์โลกทั้งหลายนะครับซึ่ง ดูแล้วก็มีแต่ ทำตามสัญชาตญาณของตัวเองหากินเพื่อเลี้ยงชีพให้ตัวเองอยู่รอด แล้วก็แพร่พันธุ์เพื่อให้ เผ่าพันธุ์ของตัวเองไม่สูญสลายไปเพื่อให้สืบเนื่องต่อไปแต่มนุษย์มีอะไรที่ต่างจากสิ่งเหล่านั้น แล้วเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์วิวัฒนาการมา ผมก็สรุปกับตัวเองว่าสิ่งที่ทำให้มนุษย์วิวัฒนาการมาถึงทุกวันนี้ก็คือเรื่องของปัญญา ปัญญาน่าจะเป็นตัวเดียวที่ทำให้เป็นตัวสำคัญนะครับที่ทำให้มนุษย์วิวัฒนาการ จากอดีตจนมาถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็จะเป็นตัวที่ ผลักดันแล้วก็ทำให้มนุษย์ในยุคปัจจุบันวิวัฒนาการไปสู่โลกอนาคต นะครับ ซึ่งปัญญาตัวนี้ไม่ใช่ความรู้เพราะความรู้จริงๆแล้วเป็น ผลพวงมาจากปัญญาที่มนุษย์ได้ค้นพบแล้วได้ใช้ในประสบการณ์แล้วก็ได้เอามาบันทึกไว้มันก็เลยกลายเป็นความรู้ที่ถ่ายทอดแต่ความรู้ที่ถ่ายทอดมามนุษย์รุ่นต่อมาก็มาศึกษา ศึกษาแล้วก็เกิดปัญญาแตกฉานแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนทำให้มนุษย์เกิดวิวัฒนาการมาถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งสำคัญสำหรับผมนะครับที่มองว่าสิ่งสำคัญที่จะทำให้มนุษย์วิวัฒนาการหรือพัฒนาไปได้ จากขีดจำกัดที่เราเป็นอยู่แล้วก็เหนือจากสัตว์ทั้งหลาย แล้วเราก็สามารถที่จะสามพัฒนาพ้นขีดจำกัดจากที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันไปข้างหน้าได้เพื่อที่เราจะพัฒนาไปข้างหน้าไปในเป็นมนุษย์ที่พัฒนาไปเรื่อยๆผมว่าสิ่งสำคัญก็คือน่าจะเป็นตัวปัญญานะครับซึ่งจะทำให้มนุษย์วิวัฒนาการไปข้างหน้าได้ แล้ว เป้าหมายสุดท้ายของการวิวัฒนาการของมนุษย์ ผมไม่แน่ใจว่าทางวิทยาศาสตร์มีมีคำตอบหรือเปล่าแต่ผมมองว่า พระพุทธเจ้าให้คำตอบไปแล้ว ว่ามนุษย์สุดท้ายจะวิวัฒนาการไปอยู่จุดไหนก็คือเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐที่สุดนะครับตอนนี้เราวิวัฒนาการในโลกดิจิทัล สามารถสร้างปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ Artificial Intelligence สามารถในอนาคตเราอาจจะสร้างหุ่นยนต์ที่สามารถทำงานแทนมนุษย์ได้และทำงานได้ดีกว่ามนุษย์ มีเครื่องจักรกลมีระบบที่ฉลาดสามารถมีความจำประมวลผลได้เร็วและดีกว่าสมองมนุษย์นะครับ หุ่นยนต์อาจจะมีคุณค่ามากกว่ามนุษย์ในอนาคตนะครับ แต่ถ้ามนุษย์เราไม่มีปัญญาที่จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆสุดท้ายคุณค่าของความเป็นมนุษย์อาจจะด้อยกว่าคุณค่าของ หุ่นยนต์หรือปัญญาประดิษฐ์ที่เรียกว่า artificial intelligence เพราะฉะนั้นผมว่าปัญญาที่เราจะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือเรื่องของ ปัญญา ที่ผมมองว่าจะต้องมีสามด้าน ที่ฝรั่งเขาใช้คำว่า ไอ คิว อี คิว แล้วก็ เอส คิว ไอ คิว ก็คือการพัฒนาปัญญาในเชิงวิชาการ ที่เราพัฒนา ในการบริหารจัดการในเชิงวิทยาศาสตร์ทั้งหลายซึ่งอันนี้เราพัฒนามาได้ดีในระดับหนึ่ง และดีมากแล้วก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคที่สี่ ปัญญาตัวที่สองที่เราจะต้องพัฒนาแล้วตอนนี้ต่างตะวันตกให้ความสำคัญมากก็คือที่เรียกว่า emotional อี คิว quotient emotional quotient ก็คือปัญญาทางด้านอารมณ์ เพราะถ้ามีปัญญาเชิงวิชาการอย่างเดียวแต่ขาดปัญญาทางด้านอารมณ์ที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีก็ไม่สามารถใช้ปัญญาทางด้าน ไอ คิว ได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่าที่ควรซึ่งตอนนี้ทางต่างประเทศให้ความสำคัญทางด้าน อี คิว มากฝึกในเรื่องของ mindfulness meditation เรื่องสมาธิเพื่อทำให้เสริมสร้างปัญญาทางทางด้านอารมณ์มากขึ้น แต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเรา แล้วก็ฝรั่งเองก็เริ่มศึกษาก็คือ spiritual quotient ก็คือหรือ spiritual wisdom นะครับ ก็คือปัญญาทางจิตวิญญาณ เป็นปัญญาที่จะทำให้เรารู้จักตัวเอง รู้จักควบคุมตัวเราเองได้ รู้จักว่าเราเป็นใคร รู้จักว่าเป้าหมายในชีวิตของเราคืออะไร รู้จักควบคุมตัวเอง เพื่อที่จะให้บรรลุเป้าหมาย รู้จักวิวัฒนาการตัวเอง เพราะถ้าขาดปัญญาในเชิงจิตวิญญาณแล้วเราก็คงจะไม่สามารถวิวัฒนาการไปได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ให้แนวทางกับเราไว้ ฉะนั้นผมก็เลยมาสรุปกับตัวเองว่าปัญญาที่เรา ต้องวิวัฒนาการหรือจะต้องพัฒนาให้รุ่นลูกรุ่นหลานเรา หรือให้กับตัวเราเองตลอดชีวิตก็คือปัญญาสามด้านนี้ ขาดด้านใดด้านหนึ่งไม่น่าจะได้ก็คือปัญญาที่ ไอ คิว อี คิว แล้วก็ เอส คิว โดยเฉพาะปัญญาทางด้านเชิงจิตวิญญาณ ปัญญาทางเชิงจิตวิญญาณเนี่ยเป็นปัญญาที่จะตอบโจทย์ว่าอะไรคือคุณค่าสำหรับชีวิตเรา ถ้าเรามีปัญญาทางเชิงจิตวิญญาณ แล้วปัญญาสามด้านเนี่ย เราจะพัฒนาปัญญาที่ผม มองไปสองด้านนะครับ เหมือนเหรียญสองด้าน ด้านหนึ่งเรียกว่าปัญญาเชิงกลยุทธ์หรือ strategic wisdom ซึ่ง ชมรมหมากล้อมที่ผมเป็นประธาน Executive กบขับ พยายามพัฒนาปัญญาในเชิงกลยุทธ์ที่เรียกว่า strategic wisdom นี่คือปัญญาทางโลกที่จะทำให้เราเกิดวิวัฒนาการทางโลกได้ ปัญญาทางธรรมหรือจะเรียกว่าปัญญาทางปัญญาทางจิตวิญญาณ ผมใช้คำว่า spiritual wisdom หรือ Buddhist wisdom สองอันนี้คือเหรียญสองด้านที่เราจะต้อง พัฒนาไปคู่กัน พัฒนาด้านใดด้านหนึ่ง จะทำให้หนักไปด้านใดด้านหนึ่ง แล้วก็ไม่สามารถมีชีวิตที่สมดุลได้ สุดท้ายถ้าเราสามารถพัฒนาปัญญาทั้งสองด้านได้เนี่ย เราจะทำให้เรามีความฉลาด มีปัญญาที่จะเลือกสิ่งที่มีคุณค่า ให้กับองค์กรของเรา เลือกสิ่งที่มีคุณค่าให้กับครอบครัวของเรา ให้กับชีวิตของเรา นะครับ แล้วก็สามารถพัฒนาในเชิงจิตวิญญาณที่ทำให้เรามีความสุขอยู่ได้ในโลกนี้โดยที่ไม่ได้ไป ต้องไปหวาดกลัวอะไร ไม่ต้องไป ห่วงอะไรมาก เพราะว่าเรามีปัญญาในเชิงกลยุทธ์ที่จะสามารถจัดการ ชีวิตจัดการการงานของเราให้ ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้ว แต่เรามีปัญญาในเชิงจิตวิญญาณที่จะบอกว่าเราเข้าใจเหตุและผล สิ่งต่างๆที่เราทำไปเราเข้าใจธรรมชาติเข้าใจเหตุและผลทำดีที่สุดแล้วทุกๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเรามันมีเหตุและผลของมันทั้งนั้นนะครับถ้าเราไม่รู้จัก จัดการ สิ่งแวดล้อมที่เข้ามา ตัวถึงกับเข้ามาในชีวิตของเราไม่ว่าเข้ามาทางงานหรือเข้ามาในชีวิตส่วนตัวของเราเราก็จะไม่สามารถที่จะอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีการพัฒนาต่อไป ฉะนั้น โดยสรุป ผมก็เห็นว่าชีวิต ของเรา มันไม่ใช่มีแค่ ชีวิตด้านการงานอย่างเดียว เพราะในโลกยุคอุตสาหปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคที่สี่เราพูดถึง connected world ว่าโลกทั้งโลกนี้จะเชื่อมโยงด้วยกันเข้าด้วยกันด้วย Internet of Things หรือเชื่อมโยงเข้าด้วยกันด้วยระบบดิจิทัล แต่ชีวิตของเราจะต้องอยู่ในสี่โลก ก็คือโลกที่เรียกว่ากายภาพหรือ physical world ซึ่งเราคุ้นเคยอย่างดีและพัฒนามันมาตลอดแต่ในยุค การปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคที่สี่ที่มันจะเกิดโลกอีกโลกหนึ่งขึ้นมาเรียกว่า Cyber World หรือโลกแห่งไซเบอร์ซึ่งชีวิต ส่วนหนึ่งของเราก็จะเข้าไปอยู่ในโลกแห่งไซเบอร์ บางคนเล่นคอมพิวเตอร์เล่นโซเชียลมีเดียใช้ชีวิตอยู่ในโลกของไซเบอร์มากกว่าชีวิต ในกายภาพด้วยซ้ำไป อันนั้นคือโลกที่สองส่วนโลกที่สามก็คือ social world โลกที่เราจะต้องเชื่อมโยงกับสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย นะครับเชื่อมโยงกับเพื่อนเชื่อมโยงกับครอบครัวเชื่อมโยงกับที่ทำงานโดยแบบมนุษย์ต่อมนุษย์ด้วยกัน แล้วโลกที่สี่ก็คือ inner world ก็คือเราจะต้องเชื่อมโยงกับโลกภายในของเราด้วย เพราะนั้นปัญญาที่จะทำให้เราอยู่ได้ในโลกยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคที่สี่หรือโลกในอนาคตแล้วจะทำให้มนุษย์สามารถพัฒนาขึ้นไปได้ก็คือปัญญาสองด้านที่จะต้องใช้ strategic wisdom หรือและก็ spiritual wisdom หรือ Buddhist wisdom แล้วก็ สร้างคุณค่าเสมอ ไม่ว่าอยู่ในองค์กรเป็นผู้บริหารระดับไหนก็ตาม ไม่ว่าจะมีบทบาทหน้าที่ ในกิจการการทำงานมีบทบาทหน้าที่ในครอบครัว มีบทบาทหน้าที่ในสังคม ใดๆก็ตาม เราก็จะต้องเข้าใจบทบาทหน้าที่นั้นแล้วก็ต้อง สร้างคุณค่า ในแต่ละบทบาทของเราเสมอ เมื่อไหร่ที่เราเข้าใจเรื่องคุณค่าแล้วสร้างคุณค่าเสมอนั่นเป็นชีวิตที่มีความหมาย แล้วในขณะเดียวกันเราก็ไม่ทิ้งความหมายหรือคุณค่าของชีวิตเราในโลก ส่วนตัวของเราหรือที่เรียกว่า inner world ที่เราจะพยายามพัฒนาปัญญาทางด้านจิตวิญญาณของเราให้รู้จักตัวตนของเรา รู้จักเป้าหมายที่แท้จริงของเราแล้วก็ เดินไปสู่เป้าหมายนั้นโดยการพัฒนา สติและปัญญาของเรา ในทุกขณะ จิตหรือถ้า ในศาสนาก็อาจจะเรียกว่าในทุกลมหายใจของเราว่าทำอย่างไร ทุกๆลมหายใจของเราไม่ว่าเราจะอยู่ใน physical world อยู่ใน cyber world อยู่ใน social world หรืออยู่ใน inner world ของเรา เรามีปัญญาอยู่ทุกๆขณะ จิตที่จะสร้างคุณค่าให้กับตัวเองและสังคมตลอดเวลา สุดท้ายก็ขอ เอ่อ ให้เอ่อ ให้ข้อคิดตรงที่ปัจฉิมโอวาทของพระพุทธเจ้านะครับซึ่งผมถือว่าพระเจ้าท่านเกิดมาใน เอ่อเกิดมาในโลกนี้ไม่ใช่เกิดมาเพื่อเป็นศาสดาของศาสนาพุทธ แต่ท่านเกิดมาเหมือนนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งของโลกแต่เป็นนักวิทยาศาสตร์ทางจิตวิญญาณ ที่มาบอกเราว่า ให้มนุษย์บอกเส้นทางให้มนุษย์พัฒนา ทางด้านจิตวิญญาณของเปาของเราให้ไปสู่เป้าหมายสุดท้ายของการเป็นมนุษย์ก็คือการเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐที่สุดเหนือกว่าเครื่องจักรกลเหนือกว่า ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ใดๆแล้วก่อนที่ท่านจะจากเราไปท่านก็ให้ปัจฉิมโอวาทของแก่เราไว้ ว่าขอให้เรา จงมีสติ เพื่อที่จะสร้างคุณค่าให้กับตัวเองแล้วก็สร้างคุณค่าให้กับโลกให้กับสังคมให้กับคนที่เรารักให้กับครอบครัวให้กับ บริษัทองค์กรที่เราทำงานอยู่ด้วย ทุกๆขณะจิตด้วยความไม่ประมาทนะครับนั่นก็คือหนทางของการพัฒนาปัญญาของเราเรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้เราโชคดีได้เกิดมาโชคดีที่ได้เรียนรู้ โชคดีที่ได้มีสังคมที่ดี แต่อย่าลืมว่าเราจะต้องพัฒนาปัญญาของเรา ไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้ลูกรุ่นลูกรุ่นหลานของเราได้วิวัฒนาการต่อไปครับอันนี้ก็ขอแชร์แนวคิดแล้วก็ประสบการณ์ที่ผมตกผลึกมาจนถึง ทุกวันนี้นะครับว่า เรื่องของคุณค่าแห่งชีวิต สุดท้ายก็คือเรื่องของการ ใช้ปัญญาในการสร้างคุณค่าให้กับชีวิตเพื่อให้เรามีชีวิตที่วิวัฒนาการไปเรื่อยๆไม่เสียโอกาสที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ครับสวัสดีครับ